สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะไปเรียนต่อได้นอกจากจะต้องมี offer แล้วจะต้องมีอะไรคะ
วีซ่าค่ะพี่เอ็ม
แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ พี่เอ็มกับพี่พลอยจะมาแนะนำเคล็ดลับวิธีการยื่นวีซ่ายังไง ให้ผ่านแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ข้อแรกนะคะ น้องๆทุกคนควรจะ brief ประวัติของตัวเองให้พี่ๆ counselor ฟังก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าพี่ๆ counselor จะได้แนะนำได้ว่าน้องๆต้องใช้เอกสาร support student visa ของตัวเองอันไหนบ้าง ที่สำคัญข้อที่ สอง เอกสารการเงินสำคัญนะคะ บางประเทศขอดูเอกสารการเงินเพิ่มเติมด้วย ซึ่งน้องๆควรเตรียมเอกสารการเงินตั้งแต่เนิ่นๆ ข้อนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ พี่ๆ One Education จะช่วยแนะนำน้องๆให้เองค่ะ
ข้อ สาม อย่าท้าทายระบบวีซ่านะคะ พี่พลอยเข้าใจว่าน้องๆทุกคนอาจจะอ่านรีวิวมาว่าคนนั้นทำวีซ่าอย่างนี้ผ่าน คนนี้ทำวีซ่าแล้วออกได้เร็ว แต่มันอาจจะไม่ใช่กับประวัติของน้องๆทุกคนนะคะ ดังนั้นพี่ๆ One Education จะคอยแนะนำเอกสารที่เหมาะกับประวัติของน้องๆค่ะ และข้อที่ สี่ นะคะ เผื่อเวลาในการยื่นวีซ่าด้วยค่ะ เพราะถ้าหากน้องๆยื่นวีซ่าตอนที่ใกล้จะเปิดเรียนมากเกินไป น้องๆอาจจะบินไม่ทันเข้าไป enroll ที่มหาวิทยาลัยได้ค่ะ แต่น้องๆไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หากว่าน้องๆสมัครผ่านทาง One Education ทางพี่ๆจะช่วยวางไทม์ไลน์ให้กับน้องๆตั้งแต่การสมัคร การยื่นวีซ่า และคอยแนะนำเอกสารที่ใช้ในการยื่นวีซ่า รวมไปถึง support น้องๆตลอดค่ะ
ได้ไปเรียนต่อแน่นอน ฟันธง